วิธีต้มกล้วยไม่ให้ดำและฝาด นำเกลือมาละลายน้ำตัดกล้วยลงไปล้าง ล้างยางตรงนี้ออกให้หมดนะคะ แล้วก็ล้างเปลือกกล้วยไปด้วยในตัว แล้วก็แช่ทิ้งไว้สัก 30 นาที เสร็จแล้วก็เอากล้วยมาล้างน้ำเปล่าอีก 2 น้ำค่ะ แล้วก็เอากล้วยขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำไว้นะคะ ช่วงที่รอกล้วยสะเด็ดน้ำเราก็ไปเตรียมน้ำเติมเกลือแล้วตั้งเตาไว้ให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดเราก็เอากล้วยใส่ลงไปต้มเลย เราจะใช้ไฟกลางต้มไว้สัก 30 นาทีนะ
Don't you worry, I'll be
ช่วงที่รอกล้วยสุกเราก็ไปเตรียมน้ำเย็นใส่เกลือไว้ค่ะ
I need somebody
เราก็จะล้างกล้วยด้วยน้ำเย็นที่เตรียมไว้ค่ะ
No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl,
วิธี ล้างกล้วยก็คือถูใยขาวๆออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอากล้วยไปหั่นค่ะ เราจะได้กล้วยสีเหลืองสวยมาก ที่สำคัญไม่ดำแล้วก็ไม่ฝาดด้วยนะคะทุกคน ส่วนกล้วยที่เหลือเราจะทิ้งให้สะเด็ดน้ำค่ะ เราไปใส่ตู้เย็นไว้เลย เวลาจะกินเราค่อยออกมาปอกนะ